สวัสดีจ้ะ 3 รอบแล้ว มานี่ ว้าว สวยๆ ข้างรั้ว ริมรั้ว เห็นไหมผึ้ง ผึ้งหาอาหาร ใส่ขา เห็นไหม ขามัน สะสมอาหารไว้ที่ขา นั่น เห็นหรือเปล่า ธรรมชาติ ธรรมชาติ เนเจอร์ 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 ตาม ตามจ้า ตาม ตามติดชีวิตผึ้งน้อย ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมทาง ผึ้งพบพินบินรอยลิ้วเพลง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งไม่หวัง แฟนผึ้งยังดิ้นรน ตัวชีพตนดิ้นสลาย เสียงเพลงธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ เสียง Matza kl ดอกไม้สวยๆ พวงชมพู ฝึกหายใจ 10 อึด ชาร์จออกซิเจน ออกซิเจนเข้าร่างกาย หายใจลึกๆ หายใจยาวๆ เก็บลมหายใจเข้าปอด ธรรมชาติ เสียงนก เสียงนกเขา เสียงนกเรา พระอาทิตย์ แสงแดดยามเช้า กับบัดดี้คู่กาย รถบรรทุก บรรทุกธรรม ไปนั่งกินกาแฟได้แล้ว ชิลๆ น้ำร้อนอุ่นๆ น้ำสมุนไพรอุ่นๆ ไปกับยาย ไปกับยายเพื่อให้หลุดพ้น ความทุกข์ ความทรมาน สังขาร ยอดมะรุม ใบมะรุม กินได้ เสียงนก เห็นไหม ธรรมชาติ เรื่องกล้วยๆ ง่ายๆ แค่ทำใจ ทำจิตทำใจ ให้สงบ ดับทุกข์ ลองฝึกดูทีละนิดๆ น้อยๆ สวย สวยๆ สวยๆ อย่าได้แคร์สายตาคน ถ้าเราจะหยุด โยนโฉม ดอกไม้ข้างรั้ว <laughs> เราเน้นลมหายใจ ตรงไหนที่ออกซิเจน ดูแล้วหายใจแล้วไม่ติดขัดอ่ะ หายใจแล้วโล่งอ่ะ ให้พัก พักหายใจ แสดงว่าตรงนั้นมีออกซิเจนดี ถ้าไปออกกำลังกายแล้วไปหยุดตรงไหนที่มันพอหายใจก็สักปืดสองปืดเนี่ยมันแสบๆ ให้หนีออกจากตรงนั้น เพราะออกซิเจนไม่ดี ยายปั่นสามรอบเช็คแล้ว ตรงนี้ไม่ดี ไม่เหม็นเยี่ยวหมา <laughs> นี่นะ ถึงจะแบบ เนี่ย ถึงจะหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีสองดอกที่สวยงาม อยู่ที่มุมมองของเรา มันแห้งแล้ว มันทิ้งละ มันทิ้งละ ไป บ๊ายบาย Matza kl นะจ๊ะ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากเลยจ้า เช้าวันที่ 22 วันพฤหัสไหม พฤหัสที่ 22 มกรา